สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของอัตราส่วนต่อนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนนะคะ ซึ่งอยู่ในหน้า แปดสิบห้า นะคะ จากอัตราส่วนของจำนวนนะคะสามจำนวนเช่น A ต่อ B ต่อ C เราสามารถเขียนอัตราส่วนของจำนวนทีละสองจำนวนได้เป็น A ต่อ B B ต่อ C และ A ต่อ C นะคะ และ A ต่อ C นะคะ สำหรับจำนวน M นะคะสำหรับจำนวน M ใดๆอ่าสมมุติว่านะคะ M เป็นจำนวนใดๆแล้วเรานำมาคูณทีละอัตราส่วนทีละจำนวนนะคะ <coughs> ทีละอัตรา จะได้ว่านะคะ A ต่อ B นะคะ ก็จะเท่ากับเมื่อนะคะเราเอา M คูณกับ A แล้วก็เอา M คูณกับ B และ C ต่อ B เอ่อโทษที B ต่อ C นะคะและ B ต่อ C เท่ากับ B คูณกับ M ต่อ C คูณกับ M ดังนั้น A ต่อ B ต่อ C จะเท่ากับ A คูณกับ M ต่อ B คูณกับ M และนะคะต่อ C คูณกับ M นะคะในทำนองเดียวกันนะคะถ้าอัตราส่วนของจำนวนมีมากนะคะมีมากกว่าสามจำนวน ก็สามารถใช้หลักการเดียวกันได้นะคะใช้หลักการเดียวกันได้ A ต่อ B ต่อ C ต่อ D นะคะก็จะเป็น A คูณ M ต่อ B คูณ M ต่อ C คูณ M ต่อ D คูณ M เมื่อให้ M เป็นจำนวนใดๆก็หมายความว่า M เป็นจำนวนใดก็ได้ที่นำมาคูณ อ่ะต่อไปเราจะไปดูแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง ข้อหน้า แปดสิบเจ็ด ข้อ สาม อัตราส่วนของอายุนารีต่ออายุของโชติเป็น สี่ต่อสาม พูดง่ายๆคือถ้านารีนะคะอายุ สี่ ปี โชติก็จะอายุ สาม ปี อัตราส่วนของอายุโชติต่ออายุบุปผา หกต่อเจ็ด นั่นหมายความว่าถ้าอายุของโชติ หก ปี บุปผาก็จะอายุ เจ็ด ปี ข้อที่หนึ่ง จงหาอัตราส่วนของอายุนารีต่ออายุของโชติ ต่ออายุของบุปผา อ่าแล้วก็ ให้ทำข้อที่สอง ถ้าโชติมีอายุ สิบแปด ปี จงหาอายุของนารีและอายุของบุปผา ข้อที่สี่ พิมเสนน้ำของคุณยายยุพินประกอบด้วย เมนทอล พิมเสน และการบูร ในอัตราส่วนโดยน้ำหนัก สี่ต่อหนึ่ง ต่อหนึ่ง ตามลำดับ นั่นก็คือถ้ามีเมนทอล สี่ ก็จะมีพิมเสนอยู่หนึ่ง มีการบูรอยู่หนึ่ง จงหาว่า ข้อที่หนึ่ง ถ้าใช้เมนทอล สองร้อย กรัม จะต้องใช้พิมเสนและการบูรอย่างละกี่กรัม และทำข้อที่สอง ถ้าต้องการพิมเสนน้ำ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ก็คือ หนึ่ง กิโลกับอีกครึ่งกิโลกรัม จะต้องใช้ส่วนผสมอย่างละกี่กรัม และให้ทำข้อ และให้ทำข้อที่หก ปุ๋ย เอ็น พี เค สูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หมายถึง ปุ๋ยที่มีไนโตรเจน แปด ส่วน ฟอสฟอรัส ยี่สิบสี่ ส่วน โพแทสเซียม ยี่สิบสี่ ส่วน โดยน้ำหนัก จงหาว่าข้อที่หนึ่ง ถ้าในปุ๋ยมีไนโตรเจน สาม กิโลกรัม จะมีฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมอย่างละกี่กิโลกรัม ข้อที่สอง ถ้าในปุ๋ยมีโพแทสเซียม เก้า กิโลกรัม จะมีส่วนผสมทั้งหมดกี่กิโลกรัม และให้ทำข้อที่สาม สามเหลี่ยม เอ บี ซี มีอัตราส่วนความยาวแต่ละด้านดังนี้ อัตราส่วนด้าน A B ต่อ บี ซี คือ สี่ ต่อ สาม คือถ้าด้าน เอ บี นะคะ ยาว ถ้าด้าน เอ บี ยาว สี่ ด้าน บี ซี ก็จะยาว สาม นั่นเอง อัตราส่วนด้าน บี ซี ต่อด้าน เอ ซี คือ หก ต่อ เจ็ด นั่นก็คือถ้าด้าน บี ซี ยาว หก ด้าน เอ ซี ก็จะยาว เจ็ด ข้อที่หนึ่ง อัตราส่วนความยาวแต่ละด้าน ให้เราหาอัตราส่วนความยาวแต่ละด้านนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ถ้าด้าน บี ซี ยาว สิบแปด เซนติเมตร แล้วความยาวของด้าน เอ บี จะมีความยาวเท่าใด อันนี้ข้อนี้นะคะ ออกข้อสอบกลางภาคนะคะ ข้อที่สาม ถ้าด้าน บี ซี ยาว สิบแปด เซนติเมตร แล้วความยาวของด้าน เอ ซี จะยาวเท่าใด ดังนั้นแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง คอควายหน้า แปดสิบเจ็ด มีข้อ สาม ใหญ่ให้ทำข้อ หนึ่ง ย่อย ข้อ สอง ย่อยนะคะ และก็จะมีข้อ สี่ ใหญ่ ข้อ สี่ ใหญ่ให้นะคะ ให้ทำข้อ หนึ่ง ย่อย และข้อ สอง ย่อยนะคะ และข้อ หก นะคะ มีให้ทำข้อ หนึ่ง ย่อย ข้อ สอง ย่อยนะคะ ลอกโจทย์แสดงวิธีทำนะคะ และมีนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าแบบฝึกหัดเสริมเข้ามาเป็นข้อที่สามนะคะ อันนี้ออกข้อสอบกลางภาคด้วยนะคะ จำวิธีการคิดไปด้วย ก็จะให้ทำข้อ หนึ่ง ย่อย ข้อ สอง ย่อยนะคะ ต่อไปข้อ สาม ย่อยด้วยนะคะ ให้นักเรียนทำได้เลยนะคะ อ่ะ อย่างข้อที่สาม อัตราส่วนของอายุนะคะ นารีต่ออายุของโชติ เราก็เขียนเลยค่ะ อัตราส่วนของอายุนารี อ่า นารีต่ออายุของโชติ อันนี้อ่านว่าโชตินะคะ ไม่ใช่โชตินะ ก็จะเป็นถ้านารีอายุสี่ปี โชติก็จะอายุสามปี ต่อไปอัตราส่วนต่อไปอัตราส่วนอายุของโชติต่ออายุของบุปผา อ่า ก็จะเป็นหกต่อเจ็ด หกต่อเจ็ด อ่า หกต่อเจ็ด ทีนี้อายุใครเป็นตัวเชื่อมระหว่างสามคนนี้คะ อายุใครเป็นตัวเชื่อม มีนารี มีโชติ มีบุปผา อายุใครเป็นตัวเชื่อมคะ อ่า ถูกต้อง อายุของของพี่โชตินะคะ อายุของโชติเป็นตัวเชื่อมนะคะ ระหว่างสามคนนี้ ระหว่างสามอัตราส่วนนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ไปดูว่าคอรนอนะคะ หรือว่าผลคูณร่วมที่สามกับหกใช้ร่วมกันนะคะ ที่มีค่าน้อยที่สุดหรือว่าคอรนอนะคะ คือเลขใด พูดง่ายๆคือ อะไรที่หารด้วยสามก็ลงตัว หารด้วยหกก็ลงตัวนะ นั่นก็คือเลขอะไรคะ เลข เลขอะไรคะเลขหกอ่าเลขหกเพราะว่า หกอ่าหกตัวนี้หารด้วยหกก็ลงตัว หกหารหกได้หนึ่งอ่ะหกหารสามลงตัวไหมอ่ะลงตัวหกหารสามได้อะไรคะ หกหารสามได้ หกหารสามได้อะไรคะ หกหารสามได้สองอ่ะเพราะฉะนั้นจะคูณด้วยสอง อ่ะทีนี้เรา ลองไป หานะคะคำตอบกัน ทีนี้เรารู้แล้วว่าตัวร่วมหรือว่าคอรนอที่ใช้ร่วมกันคือเลขหกใช่ไหมคะ เราก็จะดูบรรทัดนี้ว่าสามอ่ะสามคูณด้วยอะไรถึงจะได้หก สามคูณด้วยอะไรถึงจะได้หกคะ เลขสามตัวนี้คูณอะไรถึงจะได้หก อ่าสามต้องคูณกับ กับ ถูกต้องกับสองนะคะเพราะฉะนั้นบรรทัดนี้ทุกตัวนะคะบรรทัดนี้ทุกตัวเราจะคูณด้วย คูณด้วยอะไรคะ อ่าบรรทัดนี้ทุกตัวเราจะคูณเขาด้วยสองอ่าเราจะคูณเขาด้วยสองเพราะฉะนั้น สี่ก็ต้องคูณด้วยอะไรคะทุกคนสี่ก็ต้องคูณด้วย คูณด้วยอะไรเมื่อกี้ที่เขียนไว้อ่าสี่ก็ต้องคูณด้วยสอง สี่คูณสองเป็นเท่าไหร่คะ สี่คูณสองเป็น อ่าเป็นแปดก็จะเป็นแปดต่อหก ต่อไป แล้วหกล่ะ หกคูณอะไรถึงจะได้หกคะ อ่ะหกคูณอะไรถึงจะได้หก หกคูณกับ คูณกับอะไรคะถึงจะได้หก หกคูณกับหนึ่งเพราะฉะนั้นหกตัวนี้จะต้องคูณกับหนึ่งก็คือบรรทัดนี้ทุกตัวก็ต้องคูณกับหนึ่งเช่นกันฮะ ก็จะคูณกับหนึ่งเช่นกัน เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดคูณหนึ่งเป็น เจ็ดคูณหนึ่งเป็น เจ็ดนะคะ เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ดเพราะฉะนั้นอัตราส่วนอายุของนารี นะคะ ต่ออายุของโชติต่ออายุของบุปผาก็จะเป็น เป็นเท่าไหร่คะ แปดต่อหกต่อเจ็ดนั่นหมายความว่าถ้านารีอายุแปดปีโชติก็จะอายุหกปี และบุปผาก็จะอายุเจ็ดปีเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ตอบเลยว่า ตอบ อ่า จงหาอัตราส่วนอ่ะ อัตราส่วน อ่าเป็นแปดต่อหกต่อเจ็ดนั่นเองนะคะเรียบร้อยแล้วสำหรับข้อนี้ ต่อไปนะคะข้อที่สอง ข้อที่สองเขาถามว่า ถ้าโชติอายุสิบแปดปีนารีและบุปผาจะอายุเท่าไหร่ เราก็ใช้อัตราส่วนนะคะใช้อัตราส่วนออของ แปดต่อหกต่อเจ็ดนำมาใช้กับข้อที่สองได้เราก็เขียนค่ะ อ่ะอัตราส่วนอายุของ โชตินะคะอันนี้โชตินะคะ <coughs> ก็จะมีอายุของใครคะเขาเรียกยังไงนารีโชติบุปผา นารีโชติบุปผา นารีต่ออายุ โชติต่ออายุ บุปผา ที่เราหามาจากข้อที่หนึ่งแปดต่อ หกต่อเจ็ดทีนี้เขาบอกว่าถ้าโชติเนี่ยอายุสิบแปดปี อ่ะโจทย์บอกว่าถ้าโชติอายุสิบแปดปี นารีและบุปผาจะอายุเท่าไหร่อ่ะเราก็ต้อง กลับไปถามแล้วว่า หกเนี่ย คูณกับอะไรถึงจะได้สิบแปดจากหกปีเป็นสิบแปดปีค่ะหกคูณอะไรถึงจะได้สิบแปด หกคูณอะไรคะ หกคูณกับ คูณกับ คูณกับสามถูกต้องหกคูณกับสามเพราะฉะนั้นทุกตัวต้องคูณ สามหมดเลย เพราะฉะนั้นทุกตัวต้องคูณสามหมดเลยอันนี้ก็ต้องคูณกับสามตัวนี้ก็ต้องคูณกับอะไรคะคูณกับ สามเช่นกัน แปดคูณสามเท่าไหร่คะ แปด สาม ยี่สิบอะไรคะ ยี่สิบ สี่ อ่าแปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สาม ยี่สิบสี่ก็จะเป็นยี่สิบสี่ต่อสิบแปด ต่อไปเจ็ด สามเท่าไหร่คะเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดอ่าก็ได้อายุของแต่ละคนมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าโชติอายุสิบแปดปีนารีอายุเท่าไหร่คะ อ่าถ้าโชติอายุสิบแปดปี นารี อายุ อายุยี่สิบสี่ปีอันนี้ก็ออกข้อสอบนะคะ และ บุปผา อายุ ยี่สิบเอ็ดปี อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้อนี้ สรุปนะคะการหาอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะของหลายๆอัตรานะคะเราต้องหาอายุคนที่เป็นตัวกลางตัวเชื่อมก่อนอย่างข้อนี้นะคะเราจะเห็นว่า ตัวกลางตัวเชื่อมก็คืออายุของโชตินั่นเองอันนี้ก็จะเป็นอ่าโชติต่ออายุนารีอันนี้ก็จะเป็นโชติต่ออายุบุพภาเพราะฉะนั้นอายุที่เชื่อมก็คืออายุของโชตินะคะ ถ้าอายุของโชติต่อนารีก็จะเป็นสี่ สามต่อสี่ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นโชติต่อบุปผาก็จะเป็นหกต่อเจ็ดเพราะฉะนั้น สามกับหกเนี่ยมันไม่เท่ากันเราก็หาคอรนอหรือว่าผลคูณร่วมที่เขาใช้ร่วมกันนะคะ อ่าอย่างหกและสามก็จะเป็นเลขหกใช่ไหมคะเราก็ต้องมานั่งหาอีกว่าอ่าอย่างสามเนี่ย สามเนี่ย คูณอะไรถึงจะได้หกอ่ะสามคูณสองเพราะฉะนั้นบรรทัดนี้ทุกตัวก็ต้องคูณด้วยสองทั้งหมดสี่คูณสองเป็นแปดนะคะสี่คูณสองเป็นแปดนะคะเราก็จะใส่แปดลงไปอ่ะบรรทัดต่อมานะคะเมื่อเรา รู้นะคะอายุของ อ่านารีไปแล้วต่อไปเรามาดูบุปผาอ่ะอย่างหกอย่างเงี้ยหกคูณอะไรถึงจะได้หก หกก็ต้องคูณกับอะไรคะหกต้องคูณกับหนึ่ง เพราะนั้นเจ็ดก็ต้องคูณกับหนึ่งด้วยบรรทัดเดียวกันเจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ดเพราะฉะนั้นบุปผาก็จะอายุเจ็ดปีต่อไป กรณีนี้บ้างนะคะ ถ้าเขากำหนดอายุมาให้ยังไงเราก็ต้องไปหานารีต่อโชติต่อบุปผาที่เขาใช้ร่วมกันมาก่อนทำเหมือนข้อหนึ่งก่อนถึงจะได้ ทำข้อที่สองนะคะ ถ้าโชติอายุสิบแปดปีนารีบุปผาอายุเท่าไหร่เราก็ต้องกลับไปดูว่า อ่ะจากหกเป็นสิบแปดจากหกเป็นสิบแปดอ่ะจากหกเป็นสิบแปดเนี่ย หกคูณอะไรถึงจะได้สิบแปด หกคูณสามเพราะฉะนั้นทุกตัวก็ต้องคูณด้วยสามทุกตัวก็ต้องคูณด้วยสามถึงจะได้อายุของคนที่เหลือมา อ่ะเช่นแปดคูณสามนารีนะเป็นแปดใช่ไหมคะแปดคูณกับสามเป็นยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นถ้าโชติอายุสิบแปดนารีก็จะอายุยี่สิบสี่ อ่ะต่อไปบุปผา ถ้าโชติอายุหกปีบุปผาจะอายุเจ็ดปีใช่ไหมคะต่อไปถ้าโชติอายุสิบแปดปีบุปผาก็จะอายุยี่สิบเอ็ดปีนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้คือข้อตัวอย่าง ต่อไป เราไปดูพิมพ์เสนน้ำอ่ะของคุณยายยุพินกันเขาก็จะประกอบด้วยเมนทอลนะคะแล้วก็พิมพ์เสนแล้วก็การบูนมีส่วนประกอบอยู่สามอย่างโดยมีอัตราส่วนก็จะเป็นสี่ต่อหนึ่งต่อหนึ่งตามลำดับใช่ไหมคะ เขาบอกว่าถ้าเพิ่มจากอ่าเมนทอลเมนทอลจาก สมมุติว่าจากสี่กรัมเป็นสองร้อยกรัมอ่าจะต้องเพิ่มอย่างอื่นอีกกี่กรัมนั่นเองนะคะเราก็เขียนเป็นอัตราส่วนเหมือนเมื่อกี้เหมือนอายุเมื่อกี้นะคะเหมือนข้อเมื่อกี้ ก็จะเป็น อ่าเมนทอล เมนทอลต่อ พิมเสน อ่าแล้วก็ต่อ การบูน อ่า เมนทอลเท่าไหร่คะเมนทอลสี่อัตราส่วนที่เขากำหนดมาตอนแรกก็เหมือนแบบเขากำหนดส่วนผสมของอ่าขนมเลยสักอย่างกำหนดมาว่าถ้าใส่ถ้าใส่เอ่อ เอ่อถ้าใส่น้ำตาลสี่ช้อนอย่างเงี้ย ก็ต้องใส่แป้งหนึ่งใส่น้ำตาลสี่ช้อนใส่สมมติว่าถ้าใส่แป้งสี่ช้อนต้องใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนแล้วก็ต้องใส่ผงฟูหนึ่งช้อนอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้พอเปลี่ยนใหม่แบบลูกค้าสั่งเพิ่มจากแป้งสี่ สี่ช้อนอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นแป้งสี่ถ้วยก็ต้องเปลี่ยนจากอะไรคะ น้ำตาลหนึ่งถ้วยเอ้น้ำตาลหนึ่งช้อนเป็นน้ำตาลหนึ่งถ้วยผง ผงฟูจากหนึ่งช้อนก็จะเป็นหนึ่งถ้วยเช่นกันนะคะแบบเราเหมือนเราทำอาหารนะเราเพิ่มอาหารกันไป อ่ะอย่างตัวนี้นะคะ พิมเสนน้ำของคุณยายุพินเนี่ยมีสูตรว่าเมนทอลใส่สี่นะ พิมเสนใส่หนึ่งการบูนใส่หนึ่งทีนี้ปรากฏว่า ลูกค้าเนี่ยสั่งของเพิ่มคุณยายเขาก็เลยเพิ่มเมนทอลเป็นสองร้อยกรัมใช่ไหมคะสองร้อยกรัมจากสี่กรัมเป็นสองร้อยกรัมแสดงว่าต้องคูณด้วยอะไรคะ ต้องคูณด้วยอะไรจากสี่ถึงจะกลายเป็นสองร้อย จากสี่กลายเป็นสองร้อยก็ต้องคูณด้วย ห้าสิบถูกต้องนะคะต้องคูณด้วยห้าสิบ สี่ห้ายี่สิบเติมศูนย์ห้าสิบนะคะเพราะฉะนั้นทุกตัวก็ต้องคูณด้วยอะไรคะเหมือนกันคูณด้วยห้าสิบอันนี้ก็ต้องคูณด้วยอะไรคะ อันนี้ก็ต้องคูณด้วยห้าสิบเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งคูณห้าสิบก็จะได้เป็นห้าสิบนะคะก็จะเป็นสองร้อยต่อห้าสิบต่อ อ่ะต่อห้าสิบอ่ะ เราก็ตอบได้เลยว่าถ้าเพิ่มเมนทอลสองร้อยกรัมจะต้องใช้พิมเสนอ่ะเราก็ตอบเลยว่า ตอบว่าพิมเสนเท่าไหร่คะ อ่าพิมเสนจากหนึ่งเป็นห้าสิบกรัม และ การบูน อ่าการบูนจากหนึ่งกรัมเป็นห้าสิบกรัมเหมือนกัน อ่ากรณีหา อัตราส่วนที่เท่ากันต่อไปเขาบอกว่าข้อที่สอง ถ้าต้องการอ่าถ้าต้องการพิมเสนน้ำ ถ้าต้องการพิมเสนน้ำ หนึ่งจุดห้า กรัม หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมจะต้องใช้ส่วนผสมอย่างละกี่กรัม เราย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ อัตราส่วน อัตราส่วนเป็นเท่าไหร่คะ สี่ต่อหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหม มีอะไรบ้าง เมนทอนพิมเสนการบูน อ่า เราก็เขียนเลย เมนทอน เมนทอนพิมเสนการบูน อ่า มี เมนทอนต่อ พิมเสน ต่อ การบูน เมนทอน สี่ พิมเสน หนึ่ง การบูน หนึ่ง อ่ะ เอาสามอย่างมารวมกันก็จะเท่ากับ สี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับอะไรคะ เท่ากับหก อ่า ก็จะได้ พิมเสนน้ำ อ่า พิมเสน น้ำ หก นะคะ ถ้าใช้เมนทอน สี่ กรัม พิมเสน หนึ่ง กรัม การบูน หนึ่ง กรัม ก็จะได้รวมคนรวมกันละ ก็จะได้พิมเสนน้ำทั้งหมด หก กรัม เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า เมื่อโจทย์บอกว่าฉันต้องการ อ่า ฉันต้องการพิมเสนน้ำ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม หนึ่ง กิโลกรัมมีกี่กรัมคะ หนึ่ง กิโลกรัมมี หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ อ่ะ หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม เพราะฉะนั้น หนึ่ง กิโลกรัมมี หนึ่งพัน กรัม แล้วถ้าครึ่งกิโลกรัมล่ะคะ ครึ่งกิโลกรัมก็จะมี มี ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็จะมี ห้าร้อย กรัม เพราะฉะนั้น หนึ่งพัน กรัมบวก ห้าร้อย กรัมเป็นกี่กรัมคะ อ่า ถูกต้องเป็น หนึ่งพันห้าร้อย กรัม เพราะฉะนั้นนะคะ พิมเสนน้ำที่เขาบอกว่า หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมก็คือ หนึ่งพันห้า ร้อย กรัมนั่นเองนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย กรัม อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย กรัม เพราะฉะนั้น จาก หก กลายเป็น หนึ่งพันห้า จาก หก กลายเป็น หนึ่งพันห้า คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วยอะไรเอ่ย หก คูณอะไรได้ สิบห้า หก หก สอง สิบสอง เหลือเศษสาม อ่า หก คูณอะไรได้ สามสิบ หก ห้า สามสิบ แล้วก็ ศูนย์เติมศูนย์ ก็จะเป็น หก คูณด้วยอะไรคะ สองร้อยห้าสิบ อ่า ดังนั้น เราก็จะได้แล้วว่า หก คูณด้วย สองร้อย ห้าสิบนะคะหกคูณด้วยสองร้อยห้าสิบถึงจะได้ หนึ่งพัน ห้าร้อย เพราะฉะนั้นทุกตัวก็ต้องคูณด้วยคูณด้วยอะไรคะ ทุกตัวก็ต้องคูณด้วย สองร้อยห้าสิบตัวนี้ก็คูณสองร้อยห้าสิบตัวนี้ก็คูณ สองร้อยห้าสิบตัวนี้ก็ต้องคูณ สองร้อยห้าสิบอ่ะ หนึ่งคูณสองร้อยห้าสิบเป็นเท่าไหร่คะหนึ่งคูณสองร้อยห้าสิบก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบดังนั้นใช้การบูรสองร้อยห้าสิบกรัม แล้วพิมเสนใช้เท่าไหร่คะพิมเสนก็จะใช้สองร้อยห้าสิบกรัมเช่นกันอ่ะต่อไปแล้ว เมนทอนล่ะคะ เมนทอนก็จะใช้สี่คูณสองร้อยห้าสิบ สี่คูณสองร้อยห้าสิบอ่ะศูนย์ไว้ก่อนสี่คูณยี่สิบห้า สี่คูณยี่สิบห้าเป็นหนึ่งร้อยอ่า ก็จะเป็น หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ หนึ่งพัน กรัม ดังนั้นนะคะเราก็ตอบได้เลยว่านะคะ จะต้องใช้ส่วนผสมอย่างละกี่กรัมเราก็ตอบเลยตอบ อ่าใช้เมนทอน ใช้เมนทอน ใช้เมนทอนทั้งหมด หนึ่งพัน กรัม ก็คือหนึ่งกิโลกรัมนั่นแหละ หนึ่งพัน กรัม แล้วก็ใช้พิมเสนเท่าไหร่คะ อ่า พิมเสนสองร้อยห้าสิบ กรัม และ การบูร ใช้กี่กรัมคะสองร้อยห้าสิบ กรัมอ่ะเสร็จแล้วเหลือข้อที่ข้อที่อะไรคะข้อที่ หกและสามให้นักเรียนทำเป็นการบ้านนะคะเหลือข้อหกกับข้อสามนักเรียนทำเป็นการบ้านเนาะนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ